เฮ้ยวันนี้เป็นวันที่น่าเบื่ออีกวันหนึ่งมีแต่คนแต่งชุดสวยกันทั้งนั้นเลยตังซื้อชุด เฮ้ย
เฮ้ยซื้ออะไรดีวะ
ไม่น่าเชื่อเลยจริง
อะไรมิดกันทำอะไร
ๆไม่มีตังค์ซื้อเอ็มพี่
เอ้า
ไม่มีตังค์ซื้อชุดสวยๆเลยอะ
เอ้า ก็ร้านเปิดใหม่ก็มีทำไมไม่ไปอุดหนุนนะไอชื่อร้านอะไรวะร้าน Black Market อ่ะเออมันเขาเรียกว่าอะไรวะจำหน่ายเอ็มโคตรถูกเลยเองไม่ลองติดต่อไปแค่
อุ้ย ขนาดนั้นเลย
จิ้มลิงก์ข้างล่างคลิปเนี่ยเบา
ไม่มีนะ
ๆลิงก์ข้างล่างรายละเอียดคลิปอ่ะมีกันรายละเอียดคลิปจิ้มตรงนั้นอ่ะ
ไม่มี
มันมี
ไม่มี
อยู่ตรงนั้นมันมี
ไม่มี ไม่มี
จิ้มเบาๆแล้วเข้าไปซื้อเอ็มมันมีทำไมโง่อย่างนี้แล้ว
ไม่มี เฮ้ยไม่มี
มันมีมิตรกันมันมีเว้ยมันมี
ก็ไม่มีไงมันไม่มี มันไม่มี
ไปดู
มันไม่มี
ก่อน
ไม่ดูไม่ได้
พี่ตายเหรอ โอเคนะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้เราจะมา คำนวณคริกันนะมาดูว่ามันคำนวณยังไงนะ เพื่อที่ว่าจะใช้นะในการเล่นเนาะเพราะว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญนะฮะสำหรับการตีติดคริเนาะ ข้อดีของมันก็คือเวลาที่เราตีติดคริเนี่ยแม้เราจะติดลบ ความแม่นเป็นหมื่นเป็นแสนมันก็ไม่มีผล นะแต่ข้อเสียมันก็มีนะเพราะว่าบอสบางตัวเนี่ยนะ มันจะลบเขาเรียกว่าอัตราการติดคริเรานะซึ่งตรงเนี้ยนะมันก็จะทำให้แบบลำบากนิดนึงก็เล่นตัวอื่นอะไร <laughs> ประมาณนี้นะผมก็จะมาสอนนะคำนวณครินะในแบบที่ว่ากว้างๆกันแล้วกันเนาะที่ว่าจะได้สามารถใช้ได้ในทุกสายนะในการคำนวณต่างๆว่าคริของเรานั้นนะมันมีคริครบ 100% หรือยังนะ อันดับแรกนะที่เราเห็นกันจังๆจะๆนะฮะบ่อยๆเลยนะพวกของสวมใส่นะฮะมันจะมีอัตราคริที่เป็นเปอร์เซ็นต์กับที่เป็นหน่วย นะฮะผมก็บอกตรงนี้ก่อนว่าการที่เราจะทำให้คริเนี่ยนะ มันติดได้ 100% นะก็คือการทำคริที่เป็นหน่วยเนี่ยนะฮะที่เห็นเนี่ยนะ21เนี่ยที่เป็นหน่วยเนี่ยให้มันครบ100นะฮะส่วนในการคำนวณที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันบวกน้อยมากนะมันไม่ได้บวกเยอะนะเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการคำนวณอีกครั้งหนึ่ง นะฮะก็คือ 1 การทำคริ 100% นั้นนะฮะต้องทำคริหน่วยให้ถึง100นั่นเอง นะ ต้องเกริ่นก่อนว่าสำหรับเวท final เองเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าต้องทำให้ถึง150หรือ200ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะไม่แน่ใจแต่ข้อมูลผมได้มา2แหล่งก็คือแหล่งหนึ่งก็150ก็ติดคริ 100% อีกอันหนึ่ง200 200แบบ cri rate 200หน่วยก็ติด 100% เงี้ยเพราะฉะนั้น ไอ mage final เนี่ยผมยังไม่ confirm ผมจะยังไม่พูดถึงกันแล้วกันนะแต่เรามาพูดถึงในสายกายภาพที่เล่นที่ต้องการทำให้คริเนี่ยมันติด นะ 100% นะ โอเคมาอธิบายในส่วนของเปอร์เซ็นต์นะ คือในส่วนของเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะฮะคือเราจะเห็นได้ส่วนใหญ่จากของสวมใส่นะฮะ ซึ่งการที่ไอ้เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะไปบวกให้ส่วนไหนนั้นนะก็ ผมจะบอกต่อไปนี้นะฮะ cri rate ที่เป็นหน่วยเนี่ยนะมัน จะบวกเยอะกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วก็ cri rate ที่มันติดตัวเรามาตั้งแต่กำเนิดเนี่ยนะฮะตั้งแต่สร้างตัวใหม่มาเลยเนี่ยมันอยู่ที่25นะฮะ ซึ่งถ้าเราดูจากของสวมใส่มันก็มี cri เป็นหน่วยเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นการที่เรามี cri ติดตัวอยู่ที่25นะฮะ25เนาะตรงนี้มันบวก21นะฮะบวกไป21มันก็จะเป็น46นะฮะ แต่ที่เป็นเปอร์เซ็นต์อยู่เนี่ยมันไม่ได้บวกให้ทั้งหมดนี้นะฮะ มันไม่ได้บวกให้ทั้งหมดนี้มันจะบวกให้แต่ cri ที่ติดตัวเราเท่านั้นก็คือ25หน่วย นะฮะ ก็เอาง่ายๆว่าถ้าเกิดเราไม่อัพ status cri เลยนะเราจะมี cri ติดตัวที่25แล้วก็เราใส่ชุดนี้ไปเนี่ยที่บวกอัตรา cri 21% เนี่ยนะเราก็ต้องคิดตรงนี้ก่อนว่า21% ใช่ไหม เราก็คูณไป21เราจะได้รู้ว่ามันบวกเพิ่มมาเท่าไหร่นะฮะ เราได้มาเพิ่มมา 2.25 นะฮะ 2.25 นะก็กลายเป็น 30.25 นะฮะ สรุปตรงนี้อีกทีก็คือว่าไอ้ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เราใส่กันเนี่ย มันจะไปบวกให้ cri ที่ติดตัวเราเท่านั้นก็คือ25หน่วยแม้เราจะใส่ของนะที่บวก cri หน่วยเข้าไปมันก็ไม่มีผล นะฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราบวกนะไอ้ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะ แล้วเนี่ย นะเราก็ได้เลขตัวนี้มานะฮะเราก็บวกไอ้ที่มันบวกเป็นอัตรา cri หน่วยธรรมดานี่อีก20นะก็ตอนนี้แค่เสื้อตัวเดียวผมก็ได้ cri rate มาแล้ว 51.25 นะ ซึ่ง ผมจะบอกก่อนนะฮะวิธีเพิ่ม cri ติดตัวเราให้เยอะขึ้นซึ่งปกติมันมีแค่25นะฮะวิธีก็คือการอัพ status cri การอัพ status cri เนี่ยนะฮะ ผมจะบอกให้ว่า cri rate 1หน่วยเนี่ยเราต้องอัพ status cri เนี่ยอยู่ที่ 3.4 ซึ่งแน่นอนว่าไอ้จุด4นั้นเราอัพไม่ได้เราต้องอัพไป4เลย นะเพราะฉะนั้นผมก็จะตีเป็น10ก็แล้วกัน นะการที่เราอัพ cri rate นะเป็น status เนี่ย34 point เราจะได้ cri rate มา10ซึ่ง cri rate ที่ได้จากการอัพ status เนี่ยมันจะเข้าไปบวกให้กับ cri rate ที่ติดตัวเราก็คือ25ถ้าผมอัพ cri rate ไปถ้าผมอัพ status cri ไป34ผมจะได้บวกมา10เพราะฉะนั้น จาก cri rate ติดตัวของเรานะฮะ จาก25มันก็จะเป็น35ซึ่งตรงเนี้ยนะฮะมันก็จะเพิ่มทวีคูณให้สำหรับ คนที่ใส่ของที่บวก cri rate เป็นเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้ที่ดูก็คือเสื้อตัวนั้นมันบวก 21% นะบวก 21% เพราะฉะนั้นเรามาดูว่า35 point บวก 21% มาได้เท่าไหร่ ต้องใช้เป็นคูณนะฮะ 21% เราได้เพิ่ม 7.35 นะ 7.35 นี่ฮะนี่คือ cri rate ที่เราได้อันนี้นับแค่เปอร์เซ็นต์นะเรายังไม่ได้นับหน่วยที่ติดอยู่ในเสื้ออันนี้คือวิธีคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ สรุปเลยตรงนี้นะฮะ การอัพ status cri นะจะไปเพิ่ม ให้กับ cri ที่เป็นหน่วยที่ติดตัวเราเนี่ยนะไปเพิ่มตรงนั้นนะ25นะกลายเป็น35ถ้าเราอัพ34นะฮะถ้าอัพ68ก็เพิ่มเป็น20นะก็เป็น45นะ เพราะงั้นนะการที่เราใส่ของที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยแล้วเราอัพ cri ไปด้วยมันก็จะยิ่งเพิ่มเยอะทวีคูณมากขึ้น นะแต่สำหรับคนที่ เล่นแบบผมนะเล่นส่วนใหญ่ก็เล่นแบบนี้แหละคือเขาจะไม่อัพ cri rate กัน เนาะเพราะฉะนั้น ผมจะมองตรงนี้ว่าการที่เราหาของสวมใส่ที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์มาใส่เนี่ยมันไม่คุ้ม นะฮะเราเอาไปลง damage ดีกว่าอย่างปกติเนี่ยคาตานะตลาดนะฮะ full cri อ่ะก็จะมี cri rate 20นะฮะแล้วก็ cri rate 20% นะเราก็ตัดไอ้ 20% เนี่ยไปใส่เป็น STR ก็ได้นะเป็น Attack 11 STR นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปแล้วเราแค่คิดที่เป็นหน่วยก็มา20ก็พอ นะฮะ อันนี้คือวิธีการคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะตอนแรกผมก็เข้าใจผิดมานานมากนะเชื่อว่าหลายคนก็เข้าใจผิดนะตอนนี้กระจ่างแล้วก็เลยเอามาแชร์กัน นะก่อนจะไปพูดถึง cri นะการบวก cri ที่เป็นหน่วยนะว่าเราควรคำนวณยังไง ซึ่งที่จริงมันไม่มีอะไรยากเนาะ skill นะฮะมันก็จะมี skill หนึ่งที่ว่าทุกคนเนี่ยต้องอัพผ่านก็คือ skill นี้นะเพิ่ม critical skill นี้นะก็ถ้าเราอัพเลเวล10นะฮะมันก็จะได้ cri rate อยู่ที่5หน่วย นะฮะ5หน่วยก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันเพราะเราต้องอัพผ่านมานี่อยู่แล้วเราก็อัพไปเถอะนะฮะ กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน โอเคแล้วส่วนไอ พวกของนะที่มันเป็น เนี่ยบวก cri หน่วย ก็คือตรงตัวเลยฮะ cri หน่วย 100% ก็คือ100นะหลังจากผ่านการคำนวณถ้าเกิด cri หน่วยเราไปถึง100เนี่ย ยังไงมันก็คือ 100% ในกรณีนี้คือโมเดลเทียในเมื่อเราสวมใส่เราจะติด cri 100% แน่นอนเพราะมันบวก120หน่วยนะแล้วก็ไปบวกให้กับ แล้วก็เอาอะไรนะ cri rate ติดตัวเนี่ยมาบวกลงไปอีกนะอีก25ก็กลายเป็น245นะเหลือเฟือเลยฮะเพราะมันเกิน100ไปแล้ว นะแต่ ผมจะมายกตัวอย่างการคำนวณ cri ถ้าผมใส่ของตลาดทั่วไปก็แล้วกันเนาะ โอเคนะในส่วนของการคำนวณ cri นะสมมุติว่าโมเดลเทียของผมเป็นออฟตลาดทั่วไปมันจะมีผมยกตัวอย่างนะมันจะมี Attack นะ Attack 10% นะความเสียหาย cri นะ2แถวนะแล้วก็มี cri rate นะ20หน่วยแล้วก็ cri rate 20% นะเพราะฉะนั้นผมจะคิดอย่างนี้ก่อน เราเอาเปอร์เซ็นต์ไว้ทีหลังนะฮะเดี๋ยวเราค่อยไปคิดกันเราเอาหน่วยมาบวกกันก่อนเรามีติดตัวอยู่แล้ว25บวก cri rate สมมุติว่าเปคาตนา cri rate 20นะฮะ ก็กดเท่ากับไปเอาเปอร์เซ็นต์ไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็สมมุติว่าผมใส่ชุด ชุดนี้ นี่ นี่ฮะบวก21เป็น 66% นะฮะ เป็น 66% เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ที่มันตรงๆแล้วเพราะว่าหมวกกับแหวนของผมเนี่ยไม่มีอะไรบวก crit rate เลยนะฮะ ผมก็จะยกตัวอย่างแค่ของแค่ชุดกับอาวุธเท่านั้นได้ 66 เนี่ย จากนั้นเราไปคำนวณที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะเมื่อกี้ที่ผมสมมุติไปก็คือโมเดเทียเนาะมันบวก cri 20% ใช่ไหม แล้วก็ชุดเนี่ยมันบวก21กลายเป็น 41% นะฮะเราเอา cri ติดตัวมา 25 เนี่ยนะ คูณกับ41% นะก็คือ cri rate ที่เป็นเปอร์เซ็นต์จากชุดและอาวุธนั่นเอง นะมันก็จะ ได้อยู่ 10.25 นะฮะ เราก็กดเท่ากับไปแล้วเมื่อกี้เราได้รวมทั้งหมดแล้วที่เป็น cri ที่เป็นหน่วยธรรมดาปกตินะฮะ เราก็บวกเข้าไป 66 ตอนนี้อยู่ที่ 76 หน่วย ซึ่งจะเห็นได้ว่า ตอนนี้แค่ของสวมใส่ผมมันทำได้แค่นี้เนาะ มันทำได้แค่นี้ ไอ้เมื่อกี้ skill เมื่อกี้บวกอีก 5 หน่วยที่ผม up ไป 10 นะกลายเป็น 81 นะฮะ กลายเป็น 81 แล้วจะหาได้ที่ไหนอีก 19 นะข้อแรกเลยคือการใส่หินนะเอ็กเทลต่างๆที่มันบวกอัตรา cri นะซึ่งก็มีเยอะอยู่แหละนะฮะ ข้อที่ 2 buff บ้านก่อนนะฮะ buff บ้านของเพื่อนนะฮะอย่างในกรณีของผมเนี่ยมันบวกที่ 22 หน่วย buff บ้านนะ buff บ้าน บวก 22 หน่วยนะกลายเป็น 103 แค่นี้คาตานะของผมก็สามารถตีได้ cri 100% นะถึงไม่ใช้โมเดเทีย ก็ได้นะฮะ ก็ตามนี้แล้วกันนะสำหรับการคำนวณ cri นะก็คือว่า ไอ้ cri ที่เป็นเปอร์เซ็นต์จะบวกให้กับ cri ที่ติดตัวเท่านั้น cri ที่ติดตัวเนี่ยจะเพิ่มได้ก็เมื่อเรา up status cri เท่านั้น นะส่วน cri หน่วยก็บวกไปตรงๆอย่างนั้นเลยนะบวกไปตรงๆเอาไปรวมกับ cri ไอ้นี่เลยก็ได้ cri ที่ติดตัวเลยก็ได้แต่การบวก แต่ไอ้พวก off ที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์ attack อัตรา cri เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะบวกให้แค่ติดตัวเท่านั้นนะสรุปง่ายๆก็ประมาณนี้เนาะในการคำนวณ cri ต่างๆเนี่ย ซึ่งแน่นอนว่าหลายสายนะมันมีความจำเป็นนะที่ว่าเราต้อง ทำ cri ให้ถึง100นะอย่างสายหอกอะไรอย่างเงี้ยฮะมันจำเป็นนะฮะมันจำเป็นเนาะ โอเคส่วน สำหรับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะก็มานะสอนคำนวณ cri เฉยๆเนาะถ้าผมอธิบายผิดพลาดหรือว่าไม่เข้าใจอะไรยังไงเนี่ยก็ต้องกราบขออภัยนะสามารถ ท้วงติงได้ข้างล่างเนาะหรือว่าสอบถามอะไรเพิ่มเติมได้ข้างล่างส่วนเพื่อนๆคนไหนนะที่มีทริคดีๆในการ เขาเรียกว่าอะไรนะในการเพิ่ม cri rate นะก็สามารถบวกได้แต่ละสายอะไรอย่างนี้นะ มารวมๆหัวกันนะให้มันกลายเป็นแหล่งข้อมูลอะไรอย่างนี้เนาะเพื่อนๆก็จะได้รู้กันนะมือใหม่เข้ามาดูอ๋ออะไรอย่างนี้นะช่วยๆกันนะ โอเคสำหรับวันนี้ผม ไมค์ dislike40 ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ